สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับชายอีกแล้วนะครับกับของเล่นใหม่ล่าสุดนะครับ Mercedes AMG GT C Roadster นะครับค่าตัว สิบเจ็ดจุดสอง ล้านบาท ที่วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าเจ้า สิบเจ็ดจุดสอง ล้านบาทคันนี้ครับมันมีดีอะไรแล้วทำไมคุณต้องจ่าย สิบเจ็ดจุดสอง ล้านบาท เพื่อเป็นเจ้าของ AMG จี ที ซี คันนี้ครับผม เอาละครับเราจะมาดูกันว่า สิบเจ็ดจุดสอง ล้านบาทค่าตัวของเจ้าคันนี้นะครับคุณจะได้อะไรบ้างเริ่มจากที่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเนี่ยคุณจะเห็นถึงดีไซน์ความสปอร์ตของเขานะครับซึ่งเป็นรองแค่เจ้า จี ที อาร์ เท่านั้นนะครับในเรื่องของ Aerodynamic แต่เอาจริงๆมันก็ไม่ด้อยกว่ากันเท่าไหร่หรอกนะครับ สิ่งที่คุณจะได้คือนี่ไฟหน้านะครับ แอล อี ดี AMG มีสัญลักษณ์บอกอยู่นะครับกระจังหน้าตัวนี้เป็นสไตล์ จี ที อาร์ เลย กันชนหน้าตัวนี้นะครับจะมีครีบนะครับนี่อากาศเข้า เท่สุดๆล้อนะครับล้อเนี่ยเป็นล้อ AMG ดิสเบรก AMG ล้อหน้านะครับจะมีขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับมากับยางขนาด สองหกห้า สามสิบห้า อาร์ สิบเก้า แซด อาร์ สิบเก้า ล้อเป็น center lock นะครับไม่ใช่ เหมือนที่เราคุ้นเคยกัน สเปค center lock มาเลย ตามมาที่ด้านหลังนะครับ มากับล้อขนาดใหญ่กว่าด้านหน้าอีกนะครับต่างไซส์ก็คือมากับขนาด ยี่สิบ นิ้วยาง สามศูนย์ห้า สามสิบ แซด อาร์ ยี่สิบ เบรก AMG เหมือนกันนะครับจานเบรกมหึมาพอๆกันเลย ด้านหลังนะครับไล่มาเลยนะครับด้านบนตัวนี้เป็นสปอยเลอร์นะครับเป็นแบบ Active Spoiler นะครับกดปรับระดับได้ โลโก้ AMG รุ่น จี ที ซี นะครับไฟท้ายนี่ แอล อี ดี เรียงตัวสวยงามแนวยาวนะครับไปถึงข้างตัวรถ ด้านล่างท่อครับ ทั้งสองฝั่งเป็นท่อคู่ AMG เหมือนกัน นะครับ แล้วท่อตัวนี้นะครับมีระบบปรับ เสียงได้นะครับปรับวาล์วเปิดปิดได้จะให้มันสุภาพก็ได้แต่ให้มันเกลี้ยวกล่อมก็ได้ แฮะไม่ล็อกอ่าติดแล้ว ฝาท้ายนะครับ เตะปลดล็อกอย่างเดียวนะครับเวลาเปิดเปิดเองนะครับผมอ่า โอ้ขนาดก็ ประมาณนี้นะครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าลิตร ก็สัก สองคนหนึ่งคืนหยวนหยวนมากสุดก็ สามวันสองคืนแค่นั้นนะ เต็มที่ ห้องโดยสารนะครับ สองที่นั่งนะครับ ความสวยงามของเบาะนะครับเบาะตัวนี้ นะครับโลโก้ AMG บ่งบอกเลยว่า AMG แท้ๆนะครับค่าตัวก็ต้องมีหกหลักนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับคุณจะไปแต่งอะไรเพิ่มอีกนะครับ สิ่งนี้มันคือภาพลวงตานะครับการตัดเย็บหนังสวยงามเพราะว่าแท้จริงๆแล้วข้างในก็คือเบาะหลังแข็งเลยครับก็คือแทบจะเป็นเบาะรถแข่งเลย ข้อดีก็คือมันสามารถปรับไฟฟ้าได้มี memory นวดหลังเดินหน้าถอยหลังยกขึ้นยกลงได้ปรับไฟฟ้าแวดนะครับ ปรับเอน คนขับมีนวดหลังนะครับตรงๆนี่คือนวดหลังนะ มาตามเข้ามา ในส่วนของการตกแต่งภายในเนี่ยนะครับ ไม่ต้องสืบหรอกครับแค่มองดูก็รู้ว่า คุ้มกับราคาค่าตัวนะครับวัสดุที่คุณเห็นนี่ก็จะเป็นแบบ เป็น Alcantara นะครับเป็นหนังเกรดพรีเมียม เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับตรงนี้เป็นอลูมิเนียมเกรดสวยๆงามๆนะครับงานดีไซน์ตรงนี้ ก็จะเห็นเลยว่าเนี่ยเห็นไหมเป็นตัว V ตรงนี้มีแปดตำแหน่งผมคาดเดาเอานะว่ามันน่าจะสื่อถึงว่า เครื่องยนต์เป็น วี แปด นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น touchpad ตรงนี้เป็นเกียร์ แต่ว่า มันติดอยู่นิดนึงเวลาถ้านั่งในตำแหน่ง position ท่าขับแล้วนะตำแหน่งเกียร์คุณต้องถอยมือลงมาเพื่อเลื่อนมันนิดนึงแต่ก็ ขับครั้งหนึ่งก็ไม่ได้เลื่อนอะไรเยอะหรอกก็เลื่อนทีเดียวก็จบแล้ว พวงมาลัยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย AMG นะครับมีโลโก้ชัดเจน หนังพรีเมียมนะครับตัวนี้ตรงส่วนมือจับก็จะเป็นวัสดุ เป็น Alcantara นะครับให้มันจับกระชับมือขึ้นแล้วก็ทรงตัวนี้เป็น D shape ดังนั้นเวลาส่วนล่างเนี่ยก็จะไม่ติดต้นขานะครับในส่วนฟังก์ชันตรงนี้นะครับก็จะมี ตัวนี้ปรับ ในเรื่องของ Cruise Control ปรับฟังก์ชันต่างๆปรับ Speed Limit นะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบ Infotainment นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นปรับโหมดการขับขี่นะครับเป็น AMG Dynamic นะครับเป็น Individual เป็น Comfort อะไรพวกนี้นะครับได้ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มปรับโช้คอัพนะครับปรับเสียงของท่อไอเสียที่เราบอกไปเมื่อกี้นี้แล้วก็หลังพวงมาลัยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของตัวแป้น Paddle Shift นะครับ ต่อเนื่องมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม Start Engine นะครับปุ่ม Start เครื่องยนต์ Stop เครื่องยนต์นะครับเลยมาตรงนี้ก็จะเป็นทรงกลมนะครับของลักษณะที่เป็นช่องแอร์รวมถึงปุ่มปรับครีบองศาแอร์ด้วยนะครับซึ่งเอาจริงตัวนี้มันมัน น่าจะแนวคลาสสิกของเขามั้งเพราะว่ารุ่นใหม่ๆมันจะเป็นแนว turbine look หมดแล้วนะครับ ไล่ลงมาตรงนี้ก็จะเป็น ฟังก์ชันต่างๆเช่นกล้องนะครับเซ็นเซอร์ถอย มีระบบ ทำความร้อนเบาะนั่งนะครับอันนี้ระบายอากาศเบาะนั่ง ไล่ลงมาก็จะเป็นเมนูสำหรับจอ Infotainment นะครับมีระบบปรับอากาศตรงนี้ให้เลือกสองฝั่ง ตรงนี้นะครับที่มีฝาปิดคาร์บอนไฟเบอร์เหลืองมามนี้เปิดมาก็จะเป็นช่องวางแก้วน้ำนะครับแล้วก็มีช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี หนึ่งตำแหน่งนะครับแล้วก็มีช่องต่อไฟ ที่จุดบุหรี่ตรงนี้อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ ตรงกลางนี่ครับนี่โหโลโก้ AMG นะครับสัญลักษณ์ AMG ช่องเก็บของเปิดมาอู้สัมภาระก็มีเท่านี้แหละครับช่องก็มีเท่านี้ หรือแค่นี้เองนะครับส่วนตรงนี้มีอะไรบ้างก็จะมี นี่นะครับมีช่องเสียบ ยู เอส บี สองตำแหน่งนะครับช่องเสียบ เอส ดี card ก็จะรกๆนิดนึงนะฮะเราใช้งาน อ่าอันนี้ช่องเก็บของคอนโซลหน้านะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับลึกแค่ประมาณคืบหนึ่งก็เอาไว้ใส่เอกสารสำคัญสำคัญนะครับ ซ่อนเงินได้นิดหน่อยแล้วก็ไม่น่าจะพ้นนะครับ อ่าด้านนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มสำหรับสั่งการเปิดปิดหลังคานะครับแล้วก็จะมีไฟอ่านแผนที่มีไฟประตูนะครับแล้วก็มีปุ่มนี้ เอส โอ เอส นั่นเป็นปุ่มที่ก็ส่งสัญญาณความช่วยเหลือไปยังศูนย์ Mercedes-Benz นั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปลองขับกันแต่ก่อนอื่นนะครับเราต้องปิดหลังคาก่อนแล้วก็หลังคาตัวนี้นะครับเขาสามารถปิดได้เปิดได้ภายในเวลาเพียงสิบเอ็ดวินาทีแล้วเปิดปิดขณะเคลื่อนตัวได้ด้วยนะครับที่ความเร็วไม่เกินห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ไปครับไป เอาละครับตอนนี้ชายก็ขึ้นมาอยู่บนรถ Mercedes AMG GT C Roadster แล้วนะครับก็ตอนนี้วิ่งความเร็วหกสิบนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูอัตราเร่งกันนะครับ ไม่ดราม่านะครับอันนี้เราลองแค่เบาๆนะครับ ไม่ได้รุนแรงขนาดถึง top speed นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่โหมด basic ก่อนเลยนะครับ Comfort Comfort ธรรมดานะครับ แป๊บเดียวครับหนึ่งร้อยห้าสิบ โอเคโหมดต่อไปนะครับเราจะมาที่โหมดสปอร์ตนะครับสปอร์ต โอเคเดี๋ยวเราจะลงไปชะลอใช้ความเร็วกันที่ประมาณหกสิบนะครับแล้วค่อยกดคันเร่งนะครับเดี๋ยวผมแอบซ้ายนิดหนึ่งนะครับไม่ดราม่านะครับไม่ดราม่านี่เราแค่ลองนะครับลองเฉยๆนะครับลองให้รู้นิดเดียวนะครับ ความเร็วหกสิบนะครับหนึ่ง สองไป แป๊ โอ้โหคือ ดึงหนักหน่วงนะครับแล้วก็ความเร็วขึ้นนี่เร็วมากจากหกสิบนะครับขึ้นไปคือใกล้เคียงกับเมื่อกี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือเสียงนะครับเสียงนี่คือ ดุ ดุเลยนะครับดุมาก response ของ เครื่องยนต์นะครับตอบสนองดีมากนะครับในการเร่งความเร็วเรื่องอัตราเร่งคุณตัดไปเลยไม่ต้องห่วง สำหรับสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับขับรถรุ่นนี้นะครับก็คือประกันนะครับประกันเนี่ยของเจ้าคันนี้นะครับอยู่ที่ ประมาณ สองแสนสองหมื่น นะครับบวกลบประมาณนี้ กับค่าตัว สิบเจ็ดจุดสอง ล้านนะครับ ค่าประกันกับค่าตัวรถเนี่ยใน rate เนี่ยถือว่าเป็น rate ปกตินะครับ เป็น rate ปกติเลยซึ่งถ้าเป็นระดับแบบ เลเวลสูงกว่านี้ค่าตัวแพงกว่านี้เช่นแมคลาเรนเงี้ย ค่าตัวเนี่ยจะอยู่ประมาณสามปลายสี่แสนเลยนะครับเพราะนั้นบอกเลยว่าสมน้ำสมเนื้อ กับเจ้า Mercedes AMG GT C Roadster นะครับกับค่าประกัน สองแสน แล้วนั่นแหละครับก็คือทั้งหมดของ Mercedes AMG GT C Roadster นะครับหลายคนอาจจะมีคำถามในใจนะฮะว่าถ้าเป็นเจ้าของคันนี้นะครับค่า maintenance เนี่ยจะอยู่ประมาณเท่าไหร่เอาเอาง่ายๆเลยนะครับเข้าศูนย์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยน้ำมันเครื่องเจ้าคันนี้ก็อยู่ประมาณ หกจุดห้า ลิตรนะครับก็กำตังไปประมาณสัก หมื่นห้าหมื่นหกพัน ต่อครั้งนะครับก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไปแล้วก็สมมุติถ้าเป็นค่าอะไหล่นะครับ ดูด้วยตาไม่ต้องอะไรมากนะครับบอกเลยว่าหกหลัก หกต้นหรือหกปลายเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าก็ไฟหน้าก็ประมาณแสนกว่า สองแสนอ่ะ นะครับโดยประมาณแต่ว่าไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าสามร้อยหกสิบห้าวันเรามีประกันนะครับประกันก็จะเริ่มต้นที่ประมาณ สองแสน ขึ้นไปนะครับเพราะนั้นอุ่นใจได้เราก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง iAMCAR Channel เลยครับแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าชายจะหาของเล่นใหม่มารีวิวให้ทุกคนได้ดูอีกวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ